พี่คะ จะมาสมัครงานค่ะ อ๋อข้างในค่ะเดี๋ยวพี่พาไปค่ะ เดี๋ยวรอข้างนอกก่อนนะคะพี่ไปคุยกับฝ่ายบุคคลให้ ค่ะ ค่ะหัวหน้าคุณมีจะมาสมัครงานค่ะ
อ๋องั้นไปเรียกเขาเข้ามาพบ
ค่ะ เข้าไปพบฝ่ายคนได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี เชิญนั่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะว่าจะมาสมัครงานกันเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาทำงานที่นี่คะ
ก็ได้ยินข่าวมาว่าที่นี่มีสวัสดิการดีค่ะ ค่ะ แล้วพวกหนูเพิ่งเรียนจบมาค่ะอยากได้ประสบการณ์ที่ดีจากที่นี่อะค่ะ เลยมาสมัครงานที่นี่อะค่ะ
ค่ะ งั้นก็โอเคแต่ ทางบริษัทเรามีนโยบายให้ ประเมินพนักงานก่อนเข้าทำงานนะ คือพวกคุณต้องมาทำแบบทดสอบกันว่าจะผ่านเข้า ได้ทำงานที่นี่ไหม
ค่ะ
แล้วงั้นตอนนี้เวลาก็จะเที่ยงแล้วนะคะให้พวกคุณไปทานข้าวก่อนแล้วก็มารอทดสอบ ตอนบ่ายโมงนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอให้ทุกคน อันนี้นะคะคือทุกคนลองทำแบบทดสอบนะคะ ค่ะขอให้ ตั้งใจทำนะคะโชคดีนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับข่าวดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลเธอช่วยติดต่อพนักงานที่มาสมัครงานเมื่อวานให้หน่อยได้ไหมบอกเขามาพบพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะได้ค่ะจะติดต่อให้นะคะฮัลโหลน้องคะ ที่น้องมาสมัครงานเมื่อวานนะคะพอดีหัวหน้าพี่เขาเรียกพบเดี๋ยวนี้นะคะ ค่ะยังไงก็รีบๆหน่อยนะคะค่ะค่ะ
น้องเนี่ยนะคะน้องผ่านการประเมินได้เข้าทำงานที่นี่ค่ะส่วนน้องคนนี้นะคะไม่ผ่านการประเมินค่ะแต่น้องก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าน้องลองมาสมัครใหม่
ครับไม่เป็นไรครับผมพูดไม่เหมาะกับงานนี้จริงๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่
ค่ะโชคดีนะคะ
พวกหนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่
น้องคะพรุ่งนี้เริ่มทำงานตามปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่เรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้นะคะ เอ่อ ทางบริษัทก็ต้องขอขอบคุณพนักงานทุกคนที่ช่วยกันทำงานนะคะ สิ้นปีนี้มีโบนัสให้แน่นอนค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า สิ้นเดือนนี้ไปไหนกันดีสิ้นปีอ่ะ
คิดสิคิดสิฉลองสิ น่าจะมีเงินฟรีให้โบนัสเราเราทั้งทีไปไหนดีอะ
ฮัลโหลแกตอนนี้แกอยู่ไหน แกงั้นแกออกมารับฉันที่หน้าบริษัทนะเราอยู่ที่หน้าบริษัท เออจ้ะ